ทำอะไรครับ
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
เออถ่ายแล้วไม่ทันแล้วครับใส่อะไรก็ใส่เดี๋ยวนี้แหละ
มากินเบอร์เกอร์เห็นป้ายแล้วผมมาจากรายการของพี่คนดีนะ
เพราะว่า พี่โคดี้กับสเตฟานใช่ไหมคะ
เขาแนะนำ ใช่ นี่ แจกวาร์ป
แจกละ <laughs> แจกวาร์ป
ก็แจกวาร์ป
มาถึงก็แจกลาบเลย
นั่นแหละมา
เบเกอร์
มันเป็นแบบเบอร์เกอร์เนื้อครับผมเดี๋ยวเรามาลองลองชิมกันแต่ผมคงไม่ได้
เรามาชองลองชิม
เดี๋ยวเราสั่งมาหลายแบบเลยนี่ดูเมนูนะ
มาชองลองชิมกัน
มีแล้วมีราคามีอะไรให้เห็นหมดเลย
นี่นะครับ เออ single pork
ผมน่าจะอันนี้แหละ
เริ่มต้นที่ร้อยสิบเก้าบาทนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะเอาอะไร
ไม่จริงๆก็มี snack เฟรนช์ฟรายห้าสิบบาทนี่นักกงนักเก็ต
มีหลายอย่างมากอืม
ไป
หอมทอดอะไรเงี้ย
ไปชองกินลองกินข้างในก่อนไปเลย อย่าเพิ่งตามไม่ทัน คุณจะชองลองลองกินเลย กินอะไรดีฮะคุณช CHANIN
อืม ผมอยากกิน คุณเฟยอยากกินอะไรสเต็กไหม หรือคุณเฟยอยากกินแบบ แนวไหนดีครับ
นะครับแม่คุณจะกิน
สเต็กก็กินด้วยกันสองคนด้วย
นี่หมูนี่วัวเนาะ
อืมเลย
วากิวทรัฟเฟิลอันนี้ปลา น้องเฟลอยากเอาอะไรน้องเฟลอยากเอา single pork ไหมเผื่อน้องเฟลจะลองเป็น single pork แล้วก็โดลองเป็น single beef
Chicken pork ก็ได้ค่ะ
น้องฉันอยากกินเป็นไหน เพื่อเอาเนื้อมาเทียบกัน
เราได้ข้อสรุปแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลองเบอร์เกอร์กันหมดเลยนะครับผมสามคน ก็จะเป็นเนื้อหมดเลยเนาะที่คิดไว้หรือว่า
ไม่หมูอันหนึ่ง
อ่าโอเคได้
เนื้ออันหนึ่ง แล้วก็พาสต้า
เอา single beef ครับพี่เอาสองชิ้นครับ
ไม่ใช่ CHANIN เอาเหรอ
กินด้วยกันนะของเรา
CHANIN เอา ใช่
อ๋อโอเคครับ เอา single beef หนึ่งครับพี่แล้วก็ซิงเกิลหมูหนึ่งครับครับผมแล้วก็ เอาเป็น เบคอนผัดพริกแห้งครับหนึ่งจานครับ แต่ก่อนเขามีนี่เลยนะเดี๋ยวอาจจะมีอยู่อะไรนะเขามีรับแบบนอกสถานที่เลยซื้อขาย
ออกบงออกบูธเหรอ
อ่าใช่ นี่ก็แบบผู้คนมาก็มากิน
อืมตอนก่อนมีข้าวหน้าเนื้อด้วย ตอนนี้ไม่มีแล้ว
มีแล้วเขาน่าจะแบบไปทางสเต็กไปทางแบบว่าเบเบอร์เกอร์
อ๋อ
เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาลองชิมสเต็กดูราคาโอเคเลยนะ ก็ดีเลย น่ากินมาก
ว้าว CHANIN จะได้เปลี่ยนจากสเต็กเนื้อแท้บางโตเป็นสเต็กที่อื่นบ้างกินแต่บางโตนะคะ
โอ้ยกินเยอะเกมกินเยอะเดี๋ยวเราถ่ายเรื่อยๆอะไรให้ดูเรื่อยๆไปรีวิวเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวเราไปกินกัน นี่ก็มันเป็นโครงการ ซี พี ซี ครับผมนี่ก่อนมากินนี่เราก็ไปที่ไหนมาครับคุณโด
อะไรนะตันเดนคาเฟ่เป็นแบบว่าคาเฟ่สัตว์
อ่าฮะ
exotic นะคะ
อ่า
ถ้าอยากดูทำไง
นี่เลยตามไปเลูยครับผมเป็นสัตว์ที่หายากด้วยนะมันไม่ได้แบบว่าพวกหมาพวกแมวด้วยหมาแม่วก็น่ารักแล้วอันนี้ก็น่ารัก่อีกเออ
ด ดีเดอ ใช ใช ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบสัตว์ที่หาเล่นได้ไม่ใช่ตามสถานที่ทั่วไป
แล้วแต่คนชอบ
เป็นพวก Prairie Dog Meerkat แล้วเราดู
ใช่ ราคาดีมากด้วย
เขาเป็น เขาแบบ Pet lover นะคะ
เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่
ก็สามารถพาน้องมาด้วย <gasps> ไม่น่าใช้คำว่าน้องนะ
โอ้ยตัวใหญ่วะ
หุ่นนางแบบมาก
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากนางแบบมาก
<laughs> หุ่นนางแบบ
เหมือนสิงโตเลยอะ ยังโหด
สิงโตนำโยก ว้า
อืม
ว
อ่าเดี๋ยวเราก็รอชิมกัน
เอ้เฮล อันนี้เป็น
เนื้อ
อันนี้เป็น beef
ส่วนนี้เป็นหมู
อันนี้เป็น pork อ่าไหนลอง beef ก่อนเลยชิ้น
ต้องกัดนะ
เอ่อเนื้อร้อยสามเก้า
โอ้ เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ก่อนนะ
layer ของแต่ละชั้น
อ่าโอ้สวยงามมากเลยอ่ะ
มีชีสมีผัก
จะมีซอสข้างล่างนะครับ ขนมปังนี่น่าจะเป็นขนมปังทำเอง
ส่วนมากเขาก็แบบ homemade เนาะ
เออครับเออครับ
ถึงไส้ไหมนะถึงไส้ไหม
ผม
จริงดีเหรอ
อร่อยมาก หืม
หอมปะเนื้อแบบ
คือก็คือ
เลิศไหม
หอม อืมไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังที่ตามมาจากพี่โคดดี้และพี่สเตฟานนะคะ แจกวาร์ปร้านเบอร์เกอร์
ขอไอ้คำเดี๋ยวไม่ชัด
บี ยู Food Bar
กับแน่นมาก
วาบ
อือหือ เหลือไว้คุณโยม
เนื้อดีใช่ไหม ปังอ่ะ ขนมปังเป็นไง
ขนมปังนี่เดียว แล้วก็ ผักสดดีนะผมว่า
ขนมปังดีผักสด
ชีสก็ดีชีสดีอ่ะอืมซอสก็อร่อยครับ
ชีสดี ซอสอร่อย
ผมว่า
perfect แล้วทีนี้
ตัวซอสอ่ะมันอืม ให้สิบเลย
ห้าสิบ
ให้สิบเลย
ให้สิบ
สำหรับเบอร์เกอร์เพราะว่า
ว้าว
เคยกินเบอร์เกอร์แบบควายที่มาเหมือนกันแต่ที่นี่แบบดีสุดเท่าที่เคยกินเลยอืม
ฉันไม่ได้ให้สิบกับอะไรง่ายๆ
จริงแล้วผมของลองลองหมู
ขอลอง pork เอา pork มาลอง
สปาเกตตี้น่าจะสักพักอยู่ อันนี้ก็จะซอสเดียวกันนะผมซอสเดียวกัน
อ่า
แล้วก็ข้างข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี่จะเป็นเบคอนนะ แบบเรียง
อืม เฮ้ยแต่ pork หน้าตาน่ากินกว่านะเนี่ย
แล้วก็มีหมู เฮ้ย อาจจะเป็นเพราะมีเบคอน
แล้วถ้าแบบพูดพูดเรื่องหน้าตา เออใช่ มันดูแบบเยอะๆไง
ลองกัดดู
พอก็จะร้อยสิบเก้าบาท
อืม หมูผมว่าก็ดี
เป็นหมูที่ดีไหมในความรู้สึก เป็นหมูที่ดีใช่ไหม
ดีมาก เพราะว่า ผมว่าดีอย่าง เพราะเรื่องส่วนที่มันแบบว่า
แป๊บนึงนะ น้องใส่รองเท้าว้าย <laughs> ต่อค่ะ
เขาเลือกส่วนที่มันแบบติดมันด้วย
อ่า
มันเคี้ยวแล้วมันจะอร่อย
ของโปรดชนินเลยเนาะ ไม่แห้งๆนะ
ใช่บางทีมันจะแห้งๆลองตรงเบคอนดู
ใช่ หมับ
อืมแต่ต้องบอกก่อนผมเป็นคนไม่ชอบกินเบคอนอยู่แล้วไม่ไม่ได้ขนาดนั้นต้องแบบเป็นเบคอนที่ไม่ได้เกรียมมาก
อ่า ไม่ใช่สายตรงเบคอน อ่า
อืมถ้าแบบว่า ไม่เกรียมจะจะโอเคกว่าแต่ถ้าเกรียมแบบนั้นผมไม่ค่อยชอบอะไรคุณโดจะเป็นแนวคุณโดอืม่
เกมนี้น่าจะของโดใช
แล้วก็ตามสไตล์คุณโดเลยอร่อยแน่นอนสำหรับคุณโดอืมแต่ไม่ให้แนวผมครับ
ก็คือ CHANIN ชอบเนื้อมากกว่าเนาะ
อืมเพราะมันมากกว่า แต่หมูก็ได้
อ่า
อืม
โอเค ไป เดี๋ยวรอสปาเกตตีมา
เดี๋ยวเราชิมไปดู ดูสิ
น้องอุ่นน้องเฟลกินแล้วพอเป็นไง
เป็นไง
ไม่หรอก
อืมอร่อยยังไง
ผักสด
อืมสดจริง
หมูกิมเจียมก็อร่อย
เออหมูมันเค็มด้วยนะแล้วไอ ตัวซอสอะเฟลชอบไหม
ซอสก็อร่อย
อืม บางทีบางบางที่ซอสอาจจะแหม่งอะไรเงี้ยเนื้อดีแต่ซอสแหม่งอะไรเงี้ยแต่ซอสดีซอสอร่อย เบอร์เกอร์มันลอกกันยักษ์เลยนะ ถ้าลอกกันหืมเนื้อแบบแน่นๆเลยอะ คุณเฟลกิน
ส่วนอันนี้เป็น beef นี่เป็นชีส แต่ว่าไม่ได้หั่นผักมาด้วย
เอาลองตรงตัวเนื้อก่อนเป็นไง อร่อยไหม แบบสัมผัสแรกเลยอะเออเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงว่าอร่อย
ดีจริง ร้อยสามสิบเก้าบาท
โคตรดีอ่ะ
ถ้าไม่บอกราคา ถ้าสมมติCHANINซื้อมาให้โดกินแล้วไม่ได้บอกราคา โดจะทายว่าชิ้นนี้เกือบสามร้อย
โอ้โห
เพราะว่าเนื้อดีมากเพราะว่าโดเคยกินเบอร์เกอร์ที่มันชิ้นละเกือบสามร้อยอ่ะ แล้วมันก็ feel ประมาณเนี้ยเผลอๆอันนั้นเหมือน drop กว่านี้ด้วย
อ่า
แต่ว่าอันนั้นซื้อที่อโศกมันก็อาจจะสถานที่มันแพง
อ่า
<laughs> เออ
เดี๋ยวซื้อกลับบ้านด้วย
ไหนขอ ขอผักผักที่ว่าสดกินแค่นี้
อ่า ต้องกินมันเขาต้องกินกับตัวเนื้อด้วย
อืมเออผักสดอะผักสลัดเลยอะเหมือนผักสลัดที่แบบเราไปคีบในใน shop อะไรอย่างงี้เลยอะ
อ่า
อืมดี
ผมไม่ชอบกินผักนะผมพูดตรงแต่ว่าอันนี้กินเข้าไปแล้วเออเอออยากกินอ่ะ กินแล้วอยากกินอ่ะ
ดีอะ อืม อืมครับ ดีมากเลยร้อยสามสิบเก้าบาทแนะนำแนะนำมาก แนะนำมาก
โคตรคุ้ม
โคตรคุ้ม
นี่เราคือสั่งมาหมดนี่รวมสปาเกตตี้รวมสเปซนี่ยังไม่ถึงห้าร้อยเลย
ใช่สี่ร้อยกว่าบาทเราได้แบบของดีอ่ะได้กินของดีอ่ะ อืมให้ดู
เกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยคนกินเบอร์เกอร์
มันให้เกียรติมือเลย
<laughs> กูเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย <laughs> นี่เขาต้องทำนี่นี่เออ
แล้วคนมันก็เจ็บมือเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เกิดมาเพิ่งเคยผมเคยเจอ
กินข้าวเหนียวยังใช้ส้อมจิ้มอยู่เลยทุกวัน
งงเลยตอนกำลังจะ REVIEW เมื่อกี้แหละอ่ะเป็นหันเลยหันเลย หันต้องหันเลย
อืมของคุณมาแล้ว
มาแล้วสปาเกตตี้ เดี๋ยวผมถ่ายนี่เลยนี่โอ้โห
มาแล้ว
คุณโด
อันนี้เป็นอะไรผัดขี้เมาเหรอ
ได้ ผัดขี้เมาครับคุณโดคุณโดชิมหมูนะครับ
แต่ให้เฟลป้อนเพราะขี้เกียจมือเลอะ
อ่า
อันนี้ pork แล้วก็มีเบคอน
โอ้โหเป็นไง อือหือ
ชอบเบคอนเบคอนเกรียมแต่ว่า
นะเห็นไหมล่ะ
อะไรที่แบบเข้าปากแล้วหูว้าวเลยอะเนื้อว้าวกว่า
อ่า
อาจจะเป็นเพราะเราใส่เนื้อด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่ว่าเราก็กินหมูนะปกติอะคุณก็ลองชิมดู
อืมด้วย
เนี่ยน้องเฟลไม่ใช่สายเนื้อแบบตรงไม่ใช่สายตรงเนื้อขนาดนั้นดูว่าน้องเฟลจะรู้สึกยังไงกับเนื้อ เพราะว่าดูว่าเนื้อมันชัดมากเลย หู
ยังยังยัง
เป็นไงเนาะมันว้าวเนาะเฟลเนาะอร่อยกว่าหมูปะเออเนี่ยเห็นปะแปลว่า
อืม
เนื้อดีจริงเนื้อดีจริงถ้างั้นอะ
นี่ดีกว่ากินเตะตาดิเตะตาได้ไหมเตะจมูกสิ
เนาะ กินได้อีกนะ
อืม
กินเตะหน้าเตะผม
อืม
สรุปคือเบคอนผัดขี้เมาพริกแห้งผัดเบคอนสักอย่างนั่นแหละ กินโลด
นี่ครับ
บรรยากาศดีมากเลยอะเงียบๆสงบดีแล้วก็แบบมีน้องหมาเดินไปเดินมาให้ชม
แต่กูว่าเจ้าของโครงการเขาน่าจะอยากให้คนเยอะ
เออเออว่ะ เออว่ะกูพูดอะไรไม่คิดเลยอะเบลตัดออก <laughs> ตัดออกอีกแล้ว
อืม นี่ผมว่าทั่วไป
ทั่วไป
อืมหากินได้ตามร้านอิตาลี
อันนี้ อ๋อทั่วไปใช่ไหมไม่ได้เตะจมูกมากไม่ได้อันนี้มากอันนี้ก็อันนี้มันแพงกว่าเพื่อนเลยนี่ใช่ปะ
แต่เบอร์เกอร์ว้าว อืม
ร้อยสี่เก้าเออน้องเฟลจำได้ เธอลองชิมแบบเบคอนสิ
เออจะเป็นขอตรงเส้นก่อน
เผ็ดไหม CHANIN
สปายลิ้น
บายบายถ้าน้องเฟลกินน่าจะแสบๆหน่อย
ต้องกินได้แค่เผ็ดสำหรับผม
อ๋อ
มันก็ถือว่าเผ็ดแต่ว่า พอมันเป็นมันไม่เผ็ดนะ นี่ก็น่าจะเบคอนทั่วไป
ถ้ากินอะไรน้ำเก๊กฮวยเหรอ
แต่แป๊บ
เออ <laughs> สีส้มแป๋เลย
อืมเบคอนอร่อย
เบคอนอร่อยใช่ไหมเออเพราะมันก็เบคอนตัวเดียวกันกับที่ใส่เบอร์เกอร์ของน้องเฟลเนาะ
อืมเบคอนอร่อย ถ้ามาก็แนะนำให้ อันนี้ได้
จัดเลยแนะนำตัวนี้เลย
อันนี้ไม่ได้แย่อันนี้ไม่ได้แย่แต่ว่า
เฉยๆ
ถามว่าเฉยๆอันอันนี้อันนี้
แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยเบอร์เกอร์ beef นะคะ single beef หรือใครจะเอาเป็น
อันนี้อร่อย
double beef ไปเลยก็ได้ เริ่มต้นที่
ร้อยร้อยสิบเก้าป่ะ
สามเก้า ร้อยสิบเก้าแล้วมันหมูเนาะน้องเฟลเนาะ
อ่าเริ่มต้นเผื่อแบบคนมากินหมูได้กินเนื้อได้ก็เริ่มต้นร้อยสิบเก้าแต่ถ้า
ดีจริง
เนื้อก็เริ่มต้นร้อยสามเก้าเหมือนที่คุณโอบอก
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้ รอบหน้าก็ฝากติดตามนะครับผมสำหรับการกินครั้งหน้าของเราเราจะไปทุกร้านเลยนะ เจอกันนะครับผมชนินดูไม่ใช่
<laughs> น่าเกลียด ทำหลายอย่างเกินทำหลายธุรกิจ
เออช่องชนินนะครับผมอ่าแล้วก็ฝากร้านโปสเตอร์ด้วยเออ
เออ
ลืมฝากในนั้นเลยครับผมมาฝากในนี้แล้วกันนะครับ
อืม อืมติดยัง
อ่าติดแล้วติดแล้วโอเคก็
อืม CHANIN โดโปสเตอร์นะคะช่วงนี้ที่พวกเราห่างหายไปเพราะว่าเราไปทำร้านโปสเตอร์อยู่นะคะนี่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อยากให้คุณโอพูดเดี๋ยวผมกินแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ข้างบนหัว
แล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปใส่ในคลิปของผมด้วยนะคะช่วงนี้ที่ดีโดหายไปเพราะว่าเรากำลังทำ CHANIN โดโปสเตอร์นะคะกำลังปั้นร้านโปสเตอร์อยู่นะคะก็เลยหายไปสักช่วงหนึ่งเลยตอนนี้กลับมาแล้ว
อืม
comeback แล้วนะคะฝากที่เรียงแน่
อืม
อะไรอะ <laughs> นี่นะคะ จากคุณสเตฟานและคุณโคดี้แนะนำมาแล้วก็คุณ CHANIN ก็แนะนำด้วยนะคะแล้วก็ คุณโดก็แนะนำ
การันตีให้เลยถ้าไม่อร่อยให้ถีบเลย อร่อยจริงอร่อย ผมไม่ยากนะที่จะไม่ถูกปากคนอื่นนะผมว่าไม่เรื่องจริงเว้ยอืมจริง
อ่ะ แม่ขอชิม กลิ่นก็ผัดขี้เมาอะเนาะ
อืม
กลิ่นไม่ได้แย่นะมาแค่ว่า จังหวะนี้โนมันโดไม่ได้อยากกินผัดขี้เมาเนอะปะ กลิ่นมันก็ฉุนๆผัดขี้เมา
แล้วเป็นไงอ่ะ
อืมเบคอนอร่อย อืม ก็เป็นแบบอร่อยทั่วไป
อืม
ใช่อร่อยทั่วไปทั่วไปแต่ถ้าอยากแบบมาแล้วแบบ feel เหมือน signature Royal Custom custom อ่ะ <laughs> พูดยังไงแต่ถ้าอยากไปแบบกิน signature ก็ต้องเนื้อเนื้อเท่านั้นทุกคน
อืม
beef
เท่านั้น
นี่แหละ
โอเคครับ